สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับ คลิปนี้อยู่กับการรีวิว Bullet Knights Lancer Hell Blaze ก็สำหรับโมเดลตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาจากหน้าร้านนะครับ ซื้อมาจาก เมกาพลาซ่านะครับ ซึ่งผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโมเดลตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเดินไปเจอแหละ แล้วรู้สึกว่าเออ มันสะดุดตา ก็เลยเออเดินเข้าไปถามข้อมูลเกี่ยวกับร้านค้าเกี่ยวกับโมเดลตัวนี้ เออถามไปถามมาก็รู้สึกว่าเออ มันน่าสะสมดีแล้วบวกกับการที่เอ่อผมเนี่ยสะสมกันดั้มกันพลามาหลายปีแล้ว ก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากจะสะสมโมเดลอย่างอื่นบ้าง ก็เลยลองลงทุนกับเจ้าพวกนี้ดูนะครับ อ่า เท่าที่ผมรู้นะ คือ โมเดลตัวนี้นะครับเป็นของค่าย Kotobukiya นะครับ ซึ่งค่ายนี้สืบไปสืบมาก็เป็นค่ายที่ค่อนข้างดังพอสมควรนะครับ มีก็เขาทำโมเดลมาเยอะเลยแหละค่ายนี้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้จักก็วันนี้แหละนะครับ แล้วก็โมเดลตัวนี้ครับอยู่ในซีรีส์ของ Megami Device นะครับ ซึ่งผมก็ลองไปสืบดูว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับมีประมาณ น่าจะเกือบเกือบยี่สิบตัวแหละนะครับ มันก็จะเป็น number ของมันนะแบบตั้งแต่หนึ่ง ถึงล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะสิบสองครับที่ผมไปเจอมาเขาบอกว่าเป็นตัวล่าสุดแหละนะครับ ซึ่งแต่ละตัวราคาก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย up หมดทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยเอาจริงๆผมว่าเขาค่อนข้างแรงเลยนะ แต่ก็ต้องมาดูว่า เออราคา สองพัน กว่าบาทเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันครับ ซึ่งกล่องครับก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างหนานะครับ หนาแล้วก็ เออผมว่าค่อนข้างแข็งแรงนะ แล้วก็หน้ากล่องเนี่ยสวยด้วยนะครับ ผมชอบเลยมันเป็นแบบสีด้านๆนะ แล้วก็ตรงรูปตัวโมเดลนะก็จะเป็นสีเงานะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงประกอบนะครับ นี่หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อันนี้ก็จะเป็นแผงมือนะครับ ซึ่งมีมาให้ทั้งหมด เอ่อ เจ็ดคู่นะครับ ยี่สิบแปด หรือเปล่า ถ้านับไม่ผิด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผงหน้านะครับ เป็นรูปหน้า ซึ่งเขา เอ่อ ลงดีเทลไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสาย เอ่อ อะไรสักอย่างครับ ไม่ ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ เอ่อ รู้สึกว่าจะมีแบบทั้งแบบใสแล้วก็แบบน้ำนะครับ เกอร์ แล้วก็อันนี้ใบอะไรไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแผง เอ่อ สมุดนะครับ สมุดประกอบ ซึ่ง เอ่อ หน้าปกค่อนข้างสวยเลยนะครับ ข้างในก็จะบอกว่านี่นะครับ ดีเทลต่างๆนะครับ ลวดลาย รู้สึกว่าการต่อก็น่าจะคล้ายๆกับพวกกันพลานะครับ เดี๋ยวต้องไปลองประกอบดูว่ามันจะยากง่ายยังไงนะครับ ซึ่งผมก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโมเดลตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับ อ่า แล้วก็หน้าอันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าติดสติกเกอร์ตรงไหนนะครับ หมดแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมสังเกตข้างกล่องอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ตรงเปเอ่อตรงหอกอันนี้ครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ ตรงเหมือนเป็นสายยางสักอย่าง แต่ว่า ในที่เขาโชว์เนี่ย มันเป็นสีดำ ซึ่งแน่นอนว่าเราอาจจะต้องทำสีเพิ่มนะครับ ซึ่งผมค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคนะ แบบไม่รู้สิ ราคา สองพันสามร้อย กับการที่ต้องมาทำสีเอง นิดหน่อยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปรอดูอีกที แต่รู้สึกว่าสติกเกอร์เนี่ยให้มาเยอะมากนะครับ งั้นต่อไปเราไปดูชิ้นส่วนต่างๆของตัวนี้กันเลยครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Bullet Knight Lancer Hell Blaze นะครับ นี่คือ detail ต่างๆของตัวนี้นะครับ คืออยากจะบอกว่าหอกเนี่ยยาวมากครับหอกเนี่ย น่าจะเกือบเกือบสามสิบเซนเลยนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ หอกยาวมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของตัวนี้กันนะครับก็เริ่มจากการถอดอุปกรณ์ก่อนนะครับ เริ่มจากจุดขยับของตัว body ก่อนนะครับก็คือส่วนหัวเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาครับแต่ว่าเนี่ยข้อต่อมันแน่นมากนะครับคือหมุนแบบแทบไม่ไปอ่ะ ต้องค่อยๆนะครับ ผมก็ไม่กล้าหมุนเยอะนะครับกลัวว่ามันจะหักนะครับแล้วก็ขยกเอ่อขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ ตรงเข่าอันนี้นะครับก็สามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ ในส่วนของช่วงตัวนะครับ ขึ้นลงได้นะครับนิดหน่อยนะครับ เอนซ้ายขวาได้นะครับ อ่าแขนนะครับหมุนได้นะครับขึ้นลง ประมาณนี้นะครับ ขึ้นลง แล้วก็มาสามารถเอ่อ ดึงมาข้างหน้าได้นะครับ แขนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะขยับประมาณสามจังหวะนะครับก็คือดึงขึ้นมา เป็นการดึงแขนมาข้างหน้าครับยกขึ้น ได้แล้วก็เอายกลงนะครับ แล้วแขนพับขึ้นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อมือนะครับ หมุนได้รอบเลยนะครับ อืม ช่วงเอวนะครับ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ช่วงเอวนะครับ มันจะติดตัวกระโปรงนะครับกระโปรงด้านข้างเนี่ย แล้วก็ขานะครับหมุนได้นะครับ หมุนได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็งอเข่านะครับ ประมาณนี้ นี่คือการงอเข่านะครับ แล้วก็ต้องระวังนิดนึงครับตอนประกอบเนี่ยอ่าไอ้ตรงคมๆของมันเนี่ยคือแหลมมากอะแบบทิ่มเข้าไปในเนื้อได้ผมโดนมาแล้วนะครับต้องระวังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เท้านะครับ งอได้นะครับ ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระโปรงนะครับ อันเนี้ย คือจริงๆแล้วอ่ะ มันสามารถขยับไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ เออประมาณนี้อย่างนี้ได้นะครับ อืมประมาณนี้นะครับ ตัวกระโปรง และคือตัวกระโปรงด้านข้างเนี่ยมันจะไปติดกับตัว backpack ข้างหลังนะครับ ซึ่ง ไอ้ backpack ข้างหลังเนี่ยมันมีหน้าที่ในการจับอาวุธแล้วก็ติดกระโปรงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือตัว backpack ข้างหลังครับ มันจะมีแขนกลอันนี้ด้วยนะครับ ติดไว้ นะครับ ซึ่งอันนี้เอาไว้ติดกับอาวุธนะครับเจ้าตัวเนี้ย แล้วก็ตัว backpack เนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะครับ แต่ว่าผมขอไม่ถอดนะครับ เพราะว่ามัน มันใส่ยากนะครับ เพราะว่ามันติดกับตัวกระโปรงนี่แหละ มันค่อนข้างวุ่นวายนะครับ แล้วก็ตรงเส้นอันนี้นะครับ ก็สามารถงอได้นะครับ งอไปมาได้นะครับ แล้วก็หลวมด้วยนะครับ อันนี้ที่จะบอกเลยคือหลวมนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมตรงนี้นะครับ สามารถขึ้นลงได้ ประมาณนี้ หมุนได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดขยับในส่วนของ body นะครับ ตัวของ ตัวน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของอาวุธนะครับ ขอเริ่มต้นที่ตัวหอกนะครับ ซึ่งหอกเนี่ยบอกเลยว่ายาวมากนะครับ หอกเนี่ยโอ้โห เกือบตั้งแต่ประมาณปลายนิ้วถึงประมาณกลางข้อศอก กลางแขนเลย ยาวมากนะครับ หอกอันนี้ลูกเล่นไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็สามารถถอดตรงนี้ได้นะครับ ให้เป็นเหมือนเอ่อการแลนประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นหอกที่ยิงได้นะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ลูกเล่นอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับเจ้าหอกก็มีอาจจะมีแค่ตรงนี้นิดหน่อยที่มันสามารถขยับได้นะครับ แล้วก็ สามารถเปลี่ยนล็อกได้ครับ มันจะมีให้เลือกสามล็อกนะครับสามรูก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เอาไปติดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปตัวโล่นะครับ ตัวโล่เนี่ยคือมันเป็น พลาสติกชิ้นเดียวเลยนะครับ ไม่มีการประกอบอะไรเพิ่มนะครับ นอกจากว่าจะเอาอันนี้อีกอันหนึ่งตรงเอาตรงกลางเนี่ยมาติดเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ คือเอาจริงๆอ่ะรายละเอียดโล่เขาทำมาดีนะครับ แต่เสียดายที่ว่าชิ้นอ่ะมันเป็นสีดำมันทำมันทำให้เวลาเราตัดเส้นเนี่ย ทำมันทำให้เวลาเราตัดเส้นเนี่ยมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ไม่จำเป็นต้องตัดนะครับ แต่ว่าโล่ผมว่าดีไซน์สวยเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เป็นสีแดงๆเนี่ยก็คือสติกเกอร์นะครับ ซึ่งไอ้สติกเกอร์เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับมันจะเป็นชิ้นส่วนที่เอาไว้เปลี่ยนในโหมดของร่างที่ยังไม่สวมชุดเกราะนะครับ เอ่อมันจะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ คือมันจะมีชิ้นส่วนมาให้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ มันจะมีเอ่อหน้าอกนะครับ เอ่อส่วนหัว อันนี้เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนของเอ่อใบหน้านะครับ ซึ่งหน้าที่เขาให้มามีสามหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นเท้านะครับมีสองข้าง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อชิ้นส่วนของหน้าท้องนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของต้นขานะครับ แล้วมันก็จะมีเอ่อ ฐานครับเป็น Action Base มาให้อีกในกล่องครับรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดประมาณสามอันนะครับ แล้วก็มีอันนี้อันนึงที่ผมเอาไว้ตั้งตอนแรกนะครับก็รวมไปสามอันนะครับ แล้วก็มีมือนะครับ เพียบเลยให้เลือกใช้นะครับแล้วก็จะมี ช้อนส้อมอันเนี้ยนะครับมันอยู่ในแผง ซึ่งถ้าจากตัวในคู่มือประกอบอ่ะไออันเนี้ย มันจะเป็นสีเทานะครับแต่ว่าในแผงเขาเขาให้มาเป็นสีดำ นะครับก็ต้องไปทำสีกันเองนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบน้ำนะครับก็คือเป็นต้องไปจุ่มน้ำถึงจะติดได้ครับซึ่ง ผมไม่ค่อยโอเคกับสติกเกอร์ ที่เขาทำมาสักเท่าไหร่นะครับมันติดไม่ค่อยอยู่ นะครับผมต้องไปซื้อกาว ทามิยาเซตเตอร์มาครับถึงจะติดได้นะครับซึ่งผมก็ใช้ไปนิดเดียวนะครับสำหรับสติกเกอร์แบบ decal น้ำนะครับ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะมีเป็นดวงตาให้เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่า มันก็เกิดข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือ ไอ้หน้าที่เขาให้มาเนี่ยมันมีแค่สามอันแต่ว่าตาที่เขามาเป็นสติกเกอร์มาให้เนี่ยมีเพียบเลย ผมเลยสงสัยว่าแล้วเราจะเปลี่ยนยังไง นะครับเปลี่ยนหรือว่าเราอาจจะต้องขูด ไอ้จากหน้าอันเก่าออกแล้วเอาอันใหม่ติดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับไม่ชัวร์เท่าไหร่ แล้วก็ อันนี้ก็คือจะเป็นสติกเกอร์ อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสติกเกอร์แบบใส แบบใสอันเนี้ยมันจะไม่เหมือนของกันพลานะครับ สติกเกอร์เนี้ยมันเหมือนมันเหมือนสติกเกอร์ที่เขาเอาไว้ติดตามรถมอเตอร์ไซค์อ่ะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะมันจะเป็นกาว เดี๋ยวผมลองให้ดู นี่นะครับ มันจะเป็นกาวที่ไม่เหมาะกับการติดพลาสติกโมเดลสักเท่าไหร่ผมว่านะครับ มันติดไม่ค่อยอยู่นะครับ แล้วมันก็ เอ่อ ขอบขอบใสๆเนี่ยมันจะเกินมานะครับ แต่ในกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผม insert รูปให้ดูนะครับ พอเราติดเข้าไปในชิ้นส่วนน่ะ มันจะเป็นขอบใสๆเห็นชัดเลย แล้วมันจะเกินจากชิ้นส่วนที่เราติดนะครับ ซึ่งผมว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่เลย แล้วเวลาเอาอันนี้ติดไปในตามชิ้นส่วนที่มันมี ลักษณะพื้นผิวที่เป็นโค้งเนี่ย มันจะเห็นรอยชัดเลยอ่ะ เป็นรอยสติกเกอร์ชัดๆเลยอ่ะ แบบน่าเกลียดมาก ผมไม่โอเคกับสติกเกอร์ของตัวนี้มากเลยนะครับ แล้วก็ในคู่มือนะครับ มันจะมี บอกว่าให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนฟอร์มของตัวนี้ได้นะครับ เป็นฟอร์ม ขี่หอกนะครับ อันนี้หรือเปล่า นี่นะครับ คืออันนี้มันขี่ได้นะครับ มันเอาหอกเนี่ยมาดัดแปลงเป็นยานได้นะครับ แต่ผมจะขออนุญาตไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่า อ่ามัน ค่อนข้างขยับลำบากนะครับ แล้วมันต้องหาชิ้นส่วนจากในกล่องมาติดเพิ่มนะครับ เอาเป็นว่ามันทำได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ทำให้ดูนะครับ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของตัวนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากข้อดีกันก่อนละกัน ข้อดีเลย หนึ่ง ประกอบง่ายนะครับ ชิ้นเอ่อแผงมีมาให้ประมาณ ยี่สิบ กว่าแผง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าผมใช้เวลาประกอบตัวนี้ประมาณ ประมาณ เก้า ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว แค่ประกอบนะ ไม่รวมติดสติกเกอร์นะครับ ประกอบง่ายนะครับ ชิ้นส่วนก็ไม่ยาก ตัดไม่ยาก จุดขยับค่อนข้างแน่น แข็งแรง แต่ว่าบางจุดก็แน่นจนเกินไปจน ไม่กล้าขยับสักเท่าไหร่นะครับ ลูกเล่นมีมาให้ค่อนข้างโอเคนะครับ ถึงว่าถึงแม้ว่าจะไม่เยอะ ไม่เยอะอย่างที่หวังไว้นะครับ แต่ว่าก็ทำความเข้าใจได้ว่า อาวุธของมันเนี่ยเป็นหอกกับโล่นะครับ ซึ่ง ด้วยความที่มันเป็นหอกกับโล่นี่แหละ มันทำให้เราไม่สามารถจับมัน action อะไรได้เยอะมากเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ผมก็เอออยู่ในฐานที่เข้าใจได้นะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับ ก็คือตัวเนี้ย อันดับแรกเลยคือสี นะครับ ไม่ตรงปก สีแดงที่ได้มาจากในกล่องเนี่ย มันจะอ่อนกว่าสีแดงที่อยู่ที่อยู่หน้ากล่องนะครับ แดงที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันจะเป็นแดงออกเลือดหมูหน่อยๆนะครับ แต่ว่าแดงที่อยู่หน้ากล่องนะมันจะเป็นแดงเข้มนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่ตรงปกและหนึ่งนะครับ ตรงช่วงข้างในหูตรงนี้นะครับจะเป็นสีเขียวแต่ว่าที่เราได้มาเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ตัว decal น้ำที่เขาให้มาเนี่ย เยอะ เยอะจนผมตัดไม่ไหวอะ่ะ แล้วมันก็จะตัดยากในส่วนแบบตรงเนี้ย นะครับมันจะต้องตัด ตัวข้างในออกด้วยนะครับถึงจะติดได้ ซึ่งมันค่อนข้างวุ่นวายผมก็เลย ตัดสินใจใช้สติกเกอร์อันนี้ นะครับซึ่งด้านกล่องเนี่ยจะเขียนสติกเกอร์แผ่นนี้ไว้ว่า seal นะครับ มันเป็นสติกเกอร์แบบกาวที่ พอติดเข้าไปแล้วเนี่ย กาวเอาไม่อยู่นะครับ บางจุดนี่คือติดแล้วเพเยอออกมา ไม่โอเคกับเรื่องสติกเกอร์ของมันมากๆนะครับต่อไปก็คือในส่วนของ Action Base นะครับ ในกล่องให้มาสามอัน นะครับรวมกับที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ให้มาสามอันก็จริงนะครับแต่ว่า ไม่มีความแข็งแรง นะครับ ไอตรงเส้นอันนี้นะครับ มันอ่อนมาก เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดูนะครับ เห็นไหมเวลาผมขยับนิดเดียวแม่งโยกแล้ว เนี่ยนะครับ <laughs> คือมันเป็นแบบแผ่นเส้นบางๆเลย ถ้าเทียบกับขนาดของตัวโมเดลอะ เวลาขยับนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือโยกแล้ว คือไม่มีความแข็งแรงเลย แต่คือถ้าเราเอาตัวโมเดลเนี่ย <coughs> ยืน action เฉยๆแบบเป็นยืนจับโล่ถือหอกเฉยๆอย่างที่ผมเปิดให้เอ่อทำให้ดูตอนต้นคลิปอะ เอ่อมันทำได้ครับมันยืนได้ไม่มีการล้มแต่ว่าถ้าเราจะดัดท่าแบบแปลกๆแบบเนี้ย ท่า action ที่มันมีแบบไม่ธรรมดา <laughs> มัน โยกเยกนะครับอันนี้ก็คือต้องระวังกันนิดนึงนะครับ พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อตัวนี้กันบ้างนะครับความรู้สึกของผมก็คือ ผมมองว่ามันสวยนะแต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องติดสติกเกอร์ทั้งตัว ครับย้ำว่าทั้งตัวถ้าคุณไม่ติดสติกเกอร์คือมันจะเป็นแบบโล่งๆเลย แบบข้างกล่องอันเนี้ยนะครับ คือมันจะเป็นโล่งๆเลยไม่มีลวดลายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ คุณจะคุณจะต้องติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามของมันถ้าคุณไม่ติดมันจะโล่งมากและคือมันจะเป็นโมเดลที่ไม่มีความสวยงามเลยถ้าไม่ติดสติกเกอร์ นะครับ พูดถึงราคา ราคาเนี่ยผมมองว่า ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันเนี้ย ผมว่ามันเหมาะกับคนวัยทำงานแล้วมากกว่าคือราคามันแรงมากอะถ้าเทียบกับกันพาในราคา สองพันสามร้อย บาทอะคือเราสามารถซื้อ Master Grade ดีๆได้ตัวหนึ่งเลยอะ ไม่ต้องไม่ต้องเป็น Master Grade ก็ได้เป็น High Grade อะถ้าเราซื้อ High Grade ในราคา สองพันสามร้อย เนี่ยเราอาจจะได้ High Grade ประมาณ สามถึงสี่ ตัว ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเอาเงิน สองพันสามร้อย มาทุ่มกับตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยถ้าใจไม่รักจริงอะผมว่าอย่าเลยเอาจริงคือมันไม่ผมว่ามันไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับกับสิ่งที่เราได้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีไม่ตรงปกสติกเกอร์ไม่ดี อ่า action base ที่ไม่แข็งแรงนะครับแต่ถ้าเป็นใครที่เขาเป็นสายชอบแนว cyberpunk แบบผมเนี่ย ผมว่าเออมันก็น่าจะเก็บแต่ว่า คุณอาจจะต้องมีเงิน สักนิดนึงอ่ะเพราะว่าราคามันแพงนะครับ สองพันสามร้อย บาทอ่ะทำอะไรทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับในความคิดในความคิดของผมนะครับ แล้วถ้าถามว่า โมเดลในตระกูล Megami Device น่าเก็บไหมน่าสะสมไหม ส่วนตัวผมคิดว่าน่าสะสม แต่มันก็เหมาะกับคนที่เขามีเงินจริงๆนะครับเพราะว่า แต่ละตัวที่ผมไปดูมาเนี่ยไปเห็นมาเนี่ย จากในเว็บไซต์หรือจากหน้าร้านเนี่ย ราคามันเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ทุกตัวเลย นะครับ ยิ่งถ้าตัวหลังๆเนี่ยโห สองพันห้าร้อย อัพทุกตัว ราคามันแรงมากจริงๆนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว Megami Device Bullet Knights Lancer Hell Blaze นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยในการตัดสินใจในการซื้อโมเดลตัวนี้นะครับ ดูจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ